นี่คือความสามารถ ของน้องทาบิ ทาบิสามารถแงะกระดูกที่เป็นปมเหล่านั้น ออกมาให้เป็น ปมธรรมดาได้ เมื่อคลายปมออกมาได้แล้ว น้องทาบิจะทำการ เจียระไน แท่ง กระดูก อย่างตั้งใจ การเจียระไนนั้น ต้องใช้แรงงานและ ฝีมือมากเลยทีเดียว น้องทาบิ ตั้งใจ ที่จะเจียระไน กระดูกให้เป็นกระดูกชิ้นงามเพื่อน้องทาบิจะได้ กินเข้าไปนั่นเอง เมื่อได้กระดูกชิ้นนี้มา น้องทาบิจะตั้งใจ อดทนและไม่ย่อท้อ น้องทาบิได้ทำงานอย่างหนัก นี่คืองานของน้องทาบิ ชิ้นโบแดงเลยทีเดียว กระดูกเหล่านี้ ได้ผ่านมือน้องทาบิมาเป็นหลายร้อยอันแล้วทีเดียว ผลงานเจนเจรไนนั้น จึงเรียกได้ว่าเป็นผู้ชำนาญการ ทางด้านเจรไนกระดูก น้องหมาโดยแท้จริง ดูท่าสิคะ ตั้งใจมากเลย แววตาที่พรีมของเขา ตั้งใจจริงๆ เขากัดแล้วเขาก็พีม แล้วเขาก็กินเข้าไป น้องทาเบะไม่สนใจ น้องทาเบะไม่สนใจ อันน่าหลับตาข้างหนึ่งอาจ้าจ้าทำไปเลยนะ ตั้งใจนะบีนะ บ๊ายบาย